Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Monster Hunter Wilds นะท่านผู้ชมนะอ่าอันนี้มันเป็นอ่าเซิร์ฟ beta นะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้อ่าเขาเปิดทดสอบในส่วนของคอมพิวเตอร์ พี ซี พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ Xbox เป็นที่เรียบร้อยนะ เปิดทดสอบประมาณ สาม วันตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สี่อ่าพฤศจิกายนนะท่านผู้ชมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเออนะครับเออ ก็ไปโหลดมาได้นะเป็น demo ทดสอบ beta นะครับท่านผู้ชมนะอ่านะผมจะมาเล่นกันเลยนะครับคนดูเว้ยสตาร์ทเกมครับ อาปะจาปะจาอาปะจาปะจา นี่มาแล้วนะครับโอ้โหเปิดจอยแป๊บเลยนะคนดูมันมีเฮ้ยมันมีอะไรเนี่ย Hunter กับพีพีริโอคืออะไรวะคนดู มันคืออะไรเหรอ อันนี้อ๋อ character เหรอ อ่า Hunter อ๋อ เป็นการนะนะเอา confirm เลยดีกว่าคนดูนะ enter name ก่อน ตั้งชื่อก่อน Big Cook แล้วกัน นี่ yes very good boy อ้าว ไม่ได้ Big Pano แล้วกันนะ yeah all display โอเค ไปนะครับ ไปโหลดได้นะในในใน Steam นะท่านผู้ชมนะ เออโหลดใน Steam ได้นะครับ ตอนนี้เขาเปิดทดสอบแล้วเนาะ อันนี้ผมมาเข้ามาเล่นแล้ว very good boy
Yeah, okay.
เอาเราไม่รู้ว่าเซิร์ฟจะแตกไหมนะ มันมันเพิ่งจะเปิดตอน สิบโมงนี้นะท่านผู้ชมนะ yeah โอ้ยอันนี้มันเป็นภาคใหม่นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะท่านผู้ชม อืม แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะเปิด <laughs> เปิดปี สองพันยี่สิบสี่ไหมหรือเปิด สองพันยี่สิบห้า นะ
Nothing so far.
อันนี้เขาเปิดทดสอบอยู่ เฮ้ย
Over
over here ตรงนี้
Yeah?
อันนี้เป็นเป็นภาษาอ่าอังกฤษอย่างเดียวนะ นี่ Hunter เฮ้ย
Your reputation precedes you, Hunter.
เย่ ผมจะ skip เลยละกัน
Trust you know what I've called you here to discuss.
ไม่ดูนะครับ ไม่ดู นี่มาแล้วเว้ย เอาว่ะเอาว่ะ
Here we go. Hold on.
เฮ้ยโอ้โหเปิดมาก็ให้บูเลยคนดู อ่ากดไป โอเค มันน่าจะเป็นหนอนยักษ์แน่เลยนะ โอ้ย โคตรึงคนดู ผมบอกเลยว่า น่าเล่นจัดเลยนะเกมนี้ นี่เรากำลังล่าอยู่ใช่ไหม อืม มันมาแบบเป็นแบบแนวทะเลทรายนะแต่ทำไมมันตั้งชื่อว่า Monster Hunter Wilds นะท่านผู้ชม
Looks like it knows a way.
นี่ อุ้ยแต่ภาพสวยนะ นี่ผมปรับภาพสวยเลยนะครับ บน อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะ กับอ่า ซี พี ยู Intel Core ไอ เซเว่น นะ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ไป อาปะจาปะจาอาปะจาปะจา เฮ้ย โอ้โห no โอ้โห โดน โดนแหลกไปแล้วคนดู กด B นะ
I know what to do.
โอเค แอล ที คืออะไรวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อาร์ ที นี่ ยิงเข้าไปสวย ช่วยเพื่อนครับ เออโคตรพระเอกคนดู ใส่จอยดาอะไรดา เฮ้ยพิโกปิโก้นี่มานี่ ใช่พิโกปิโก้ป่าวะ ไปไปไป นี่เรามาช่วยแมวเรานะ <laughs> แมว แมวเราเกือบโดนกิน โอเค แอล ที เอ็ม แล้ว อ๋อ อาร์ ที กดยิง ปึ๊บ ดึงมันลงมาครับ นี่ ลิงก่อน ยิงได้อยู่ ยิงได้อยู่ อื้อ อื้อ สวย สวย ปั๊บ เกาะมันไหมครับ ไอพวกตัวนี้เกาะมันลงมา ปึ๊บ ยิงก่อน อื้อ เร็ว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  อื้อ ผมหันกลับไม่ได้นะคุณดู On the rocks ระวัง
We can bring those rocks down.
นี่ โหนครับสวย อย่างเงี้ยนะยิงสลิงใส่เลยฮะ โคตรึงโคตรึง เรือมาแล้วเว้ย เรือดิน เรือดิน ไปไปไป นี่เวอร์ชัน Beta นะนี่คนดูอุ้ยแต่ภาพใช้ได้นะ อันนี้เปิด ดี แอล เอส เอส แต่ frame gen Hunter ตรงนี้เร็ว โยนอะไรมาวะ โอ้โห ดาบ โอ้โห เอาเลยดิ หยอ นี่นะ สับ เออ โคตรตึงอะคนดู วู้ฮู้ มาดิ อืม นี่จะโชว์เทพหรอกนะ ดาบกระดูกสันหลังมังกรอย่างนั้นเหรอ ลงมาดูสาวน้อยนะครับ เป็นไรหรือเปล่า เกมนี้เป็นเกมจากทาง Capcom นะท่านผู้ชมนะ
You're okay now.
เธอโอเคไหม อ่าไม่รู้เรื่องพูดเลย เฮ้ ช่วยมันไม่ได้นะท่านผู้ชม
Hey, it's
เฮ้ย เธอโอเคหรือเปล่า ปลอดภัยดีไหม
you're safe now. Yo.
โย่
So much for this region being uninhabited.
มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ
He's still in trouble.
อ๋อ เพื่อนมันแบบไม่รู้ตายหรือยังนะโดนแหลกหรือเปล่า ข้ามไม่ได้ซะด้วยนะฉากนี้
Doing?
โอเคข้ามได้ไปแล้วคนดูไม่ดูหรอกเนื้อเรื่องนะคนดูต้องการบวกเฮ้ยมาแล้วเว้ย อุ้ยภาพสวยจัดคนดูนี่ผมปรับภาพสุดแล้วนะเนี่ยคนดูนะ เออกด Y เพื่อใช้อาวุธอย่าโห เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย อย่าอื้อ เอาว่ะแป๊บนึงนะคนดู ดูนี่นี่อันนี้เมนูก็คล้ายๆกับ Monster Hunter World อยู่นะ ไหนนี่ผมปรับภาพจบสุดแล้วนะ ดี แอล เอส เปิดอะไรทุกอย่างเปิดหมดแล้วนะ Quality Upscale Mode อะไรอย่างงี้นะครับ เปิดหมดอะตอนเนี้ย เนี่ยเปิดหมดทุกอย่างแล้วนะ <laughs> เอาให้สุดแต่คนดูการ์ดจอแบบวิ่งแบบรันรันน่ะคนดู shader นี่เฮ้ยมันมี shader ตรงนี้ด้วยเหรอวะคนดู อ๋อไล่ shader ได้ performance balance depth of field โอเค อ่ะ depth of field ไปทีนี้ เขาเปิดให้ทดสอบได้ทุกคนนะคนดูนะ
Oh, one thing.
yes อ๋อเลือกอาวุธที่เราต้องการใช้นะคนดูนะ เฮ้ยผมชอบใช้เนี่ย ไอเนี่ยลองซามูไรอ่ะ work อยู่นะ เอาดูดิเอาดูดิ ลองซามูไรนี้ต้องเป็นดาบยาวเท่านั้น
You can try out your weapon over here.
เย้ โหกดอะไรตีวะ
Once you've got a feel for the weapon,
เดี๋ยวกด Y นี่มาถ้าใช้
we can head back
จอยนะท่านผู้ชม นะ
if you need to change your weapon.
โอเคกด อาร์ ที อาร์ ที บวก อ๋อชัวชัว เป็นท่าเป็นท่าคนดู อ๋อกด B ก็ได้นี่มา อาร์ ที กับ A อาร์ ที กับ A นี่คืออะไรวะ อ๋อ อาร์ ที กับ A เป็น dodge นะ โอเค B เป็นอันนี้ อ่าเราต้องฝึก
Are you ready to go?
โอเคกดกดกันกดอะไรวะคนดู
Are you ready to go?
โอเคมันให้เราไปตรงนี้นะครับไปขึ้นปิโกปิโก้ก่อน อ๋อกดบนเพื่อขึ้นนะครับไป โอเค ไปตามจุดนะฮะ
Let's have the sacred follow the scent.
นี่เฮ้ยแต่ map เป็นแบบแนวแบบ ทรี ดี อยู่นะท่านผู้ชมนะ อาร์ บี จะเป็น speed up ใช่ไหม
Ah, these sacred are quite intelligent. Give them a scent and they'll follow it on their own.
โอเค อาร์ บี อ่ากด อาร์ บี จะเป็น speed up นะ ไปไปเฮ้ยอะไรอะ เก็บ mushroom นะ มาหาเก็บยาแล้วเปล่า Return to auto move เฮ้ยมีระบบ auto move ด้วยนี่หว่าคนดูแหลมจัดเลยว่ะอู้มีระบบเพิ่มมาใหม่นะ auto move เวลาแบบเดินเดินไกลเกินไปอย่างเงี้ยนะครับ
There.
เราใช้ระบบ auto move ได้นะเนี่ย เดินไปตามจุดได้เออง่ายขึ้นง่ายขึ้นคนดู อย่างนี้เนี่ยระบบนี่ที่ต้องการบางทีแบบเดินทั้งวันเหนื่อยมาคนดู
Down there.
ลงไปตรงนั้น เอา เป็นไรวะ เฮ้ยโอ้โหไอ้นี่กำลังจะโดนกิน โดนพิษน่าจะโดนน่าจะโดนแหลกแน่ๆแหละอันนี้ เอาอะ ชาตาคราบ้า ยิงยะยิงอันนี้มานะครับ โอ้ยนี่หนังยังหนังยังหนาเนี่ยดูจากทรงแล้ว
No! Stay away!
ไม่ไม่ไปไกลจากฉัน
Come on, bud.
ลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็ววิ่งวิ่ง เฮ้ย มาแล้วอะเออพระเอกเรามาแล้วนี่นี่เป็นไงน่ะยิงหนามเข้าไปที่หน้าครับกูเข้าได้ไงวะ เจ็บนะน่ะเจ็บอยู่นะน่ะ โดนหนามเข้าไปเนี่ยไป
I can't just leave him.
ฉันไม่สามารถทิ้งมันได้เดี๋ยวฉันช่วย เย้ ผมว่าเราต้องได้สู้แน่ๆคนดูนี่ <laughs> ประเดิมบอสแรกเว้ย มาเลยไอ้กิ้งกือยักษ์ไอ้เจ้ากบกอริลล่าจะจัดการแก
An amphibian.
มันให้มาบอกให้มาจุดนี้เหรอ
The Guild authorizes you to immediately neutralize this threat.
อ๋อกดอาร์ เอส เป็นล็อกโฟกัสไว้นะกด Y
It's targeting you!
จ้ะ
Be careful!
เอาเอาเอาซอยอะไรเนี่ย อาร์ ที อาร์ ที บวก Y ใช่ไหม ตับเลยอื้ออื้อ เข้าไหมเนี่ยอื้อ โอ้ยเข้ายากอยู่นะคนดู อือ ตับสวยโอ้ยแมวเราแม่งโคตรตึงอ่ะเอาดิ แอล ที เหรอ อ๋อ แอล ที เป็นกันนะท่านผู้ชมนะ บวกกับ อาร์ เอส นี่ โอ้ยโอ้โห Ready Weapon นี่หรือว่ากดนั่นก็ได้นะ focus mode เนาะกด แอล ที เพื่อ focus mode นะครับ เอาดิอื้อ Y กับ B สวย แอล ที focus mode ครับ จริงๆเราล็อกมันก็ได้นะ อืมอืมอืมมันเข้าบ้างไหมเนี่ย ถึกจังวะอืออือ เฮ้ย สับสับอื้อสวยเรียบร้อยครับแตกไหมน่ะ ไม่แตกไม่แตก นี่ นี่ กด R T R T นะคนดูเป็นสปิน ชาร์จ นี่แน่ อือ อือ กด แอล ที เป็นลิง
That wound looks vulnerable.
เอาดิ ตับรัวๆครับ นี่อะไรเอ่ย อ๋อ ลิงโฟกัสนะท่านผู้ชมนะ โอเค มันจะมีจุดบอกนะครับ สีแดงๆคือจุดอ่อนมันนะท่านผู้ชมนะ ล่ำเลยดิ ลิงโดนยากจังวะ โอ้เข้าแรง อันนี้เข้าแรง
While I get its attention.
ตัวมันดันนะคนดูนะ อืออือ ตุยทีเถอะ แขนแขน อ่า อาร์ บี อาร์ บี กับ อาร์ ที เพื่อ performance เหรอ กด R อาร์ บี แล้วกด อาร์ ที holding โอเค
Monster! Over here! I'm the one you want!
คืออะไรวะ เนี่ย มันคืออะไรวะคนดู มันตีลิงเราอะ Focus Strike อ๋อ นี่ Focus mode โอเค อือ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห สวยครับ อือ เปิดดาบแดง เปิดดาบแดง นี่ นี่ อ๋อกด อาร์ ที ได้นะท่านผู้ชมนะ อืม มาสิ มาสิ ตูดมันขาด หางมันขาดไปแล้ว ไปไหน กด อาร์ ที กับ E นะท่านผู้ชมนะ อ๋อ เป็น เป็นเคาน์เตอร์หลบนะท่านผู้ชม
Now, engaging with the target.
ไป อาร์ ที กับ A ปั๊บ นี่
Weapon needs a bit of sharpening.
คืออะไรวะ
When we're on the sacred.
เรียกม้ามันทำไมวะน่ะ โอ้ นี่ไง ขึ้นได้ โอเค กด แอล บี เพื่อเรียกวิทยุเหรอ หรืออะไรอะ Radial Menu ตับก่อนครับ นี่เนี่ย อ๋อ E กระโดดลงมาได้ สับครับสวยอุ้ย ตีแรงจัดคนดู
Weapon needs a bit of sharpening.
You should be safe when you're on the sacred.
ขึ้น ครับ มา ภาพถือว่าใช้ได้นะคนดูนะล็อกโฟกัสครับสวยสับสับ แอล บี เนี่ยมันให้เปิดทำไมวะ Radial Menu อ๋อให้กดให้กดเลือกยาเหรอหรืออะไร ใช้ยาเหรอ อืม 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 อืมมันทึกเถอะเว้ยเฮ้ย
Looks like it's moving to a new area.
เอาดิ นี่ตัวมันอันนั้นแล้วติดแดงติดแดง สับสับนี่จุดแดงนะครับจุดแดงคือจุดอ่อนมันนะ มันหนีอีกแล้ว เฮ้ย
Use an S O S flare to call for support.
เอส โอ เอส Fair Support โอเค กดอะไร อ๋อ อ่ากด แอล บี
All ready when you are.
ไม่มีอ่ะคนดู เดี๋ยว reload ก่อนครับมันบอกว่าอะไรนะ อ๋อนี่ไงนี่ไง เอส โอ เอส Fair Support ยิงปิ้ว โอ้ตรึงโอ้ตรึงอ่ะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมอ่า Monster Hunter Wilds นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากจะลองไปโหลด demo มาทดสอบก็ไปลองไปโหลดกันมาได้นะท่านผู้ชมนะเออก็เป็นภาคใหม่นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่นี่เองนะครับสำหรับใครที่อยากจะอ่าโหลดมาเล่นนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อคนดูเด้อ โอเคนี่เก็บยาเก็บของก่อนนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้เป็น auto นะครับเดินไปเลยนะครับระบบใหม่นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า